การถมทรายเพื่อปรับปรุงถนนทรุดหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญในการสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูน ราชบูรณะ วงแหวนกาญจนาภิเษกมีความสำคัญอย่างยิ่งทั้งในการปรับปรุงคุณภาพดินเพื่อเสริมเสถียรภาพของดินภายในบริเวณหลุมยุบและการถมทรายซึ่งมีประมาณ แปดพันสองร้อยแปดสิบหก ลูกบาศก์เมตร ปริมาตรทรายถมระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การถมทรายนี้มีผลกระทบต่อระดับพื้นผิวบริเวณจุดเกิดเหตุทำให้ระดับพื้นผิวบริเวณจุดเกิดเหตุอยู่ต่ำกว่าระดับผิวจราจรเดิมประมาณ แปดสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งเป็นการเคลียร์พื้นที่เพื่อเป็นสะอาดและเปิดช่องทางเข้าออกให้โรงพยาบาลวชิรพยาบาลต่อไป รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย รฟม.ยังคงมีการดำเนินการด้านความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยเฝ้าระวังติดตามตรวจสอบและประเมินสภาพโครงสร้างอาคารสำคัญในบริเวณใกล้เคียงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอาคารสถานีตำรวจนครบาลสามเสนและอาคารแฟลตตำรวจและพื้นที่โดยรอบซึ่งได้รับการตรวจสอบว่าไม่มีการเคลื่อนตัวใดๆที่มีนัยสำคัญทางวิศวกรรมทำให้ประชาชนมีความมั่นใจว่าพื้นที่นี้มีความปลอดภัย อย่างไรก็ตามรฟม.มุ่งมั่นที่จะดำเนินการแก้ไขปัญหาด้วยความรวดเร็วและมีความปลอดภัยต่อประชาชนและผู้ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อเร่งคืนสภาพให้กลับสู่สภาวะปกติโดยเร็ว